สวัสดีครับพี่
ครับ
<laughs> ออกกี่โมงวันนี้
เดี๋ยวก็สัก5 โมงเย็นก็ไปแล้วพี่
5 โมงเย็น
ออกปลาหมึก
ออกปลาหมึก พรุ่งนี้มาได้กินแน่
ได้กินข้าว6 โมงเลยพี่แต่ว่าถ้า7
6 โมงใช่ไหม
โมงไม่ได้นะปลาหมึกมันจะแดง
อ๋อ 6 โมงกำลังดี
จะเสีย ครับ6 โมง
ก็อยู่ท่านในเรือทั้งคืนเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหสุดยอด
อยู่ตั้งแต่5-6 โมงเย็นเนี่ย
อือฮึ
ประมาณ
ต้องห่อข้าวไปกินด้วยไหม
มีครับข้าวมั่งข้าวน้ำอะไรเราเอาไปพร้อมหมดเลยพี่
แต่นี่เราออกไปกี่โล
แต่ว่าเราไม่มีตู้เย็นเรามีน้ำแข็งไปฮะ
ออกจากนี่ออกไปกี่โล
เนี่ย ที่เรือมีเรืออยู่ก็กันนะพี่เรือเล็กๆแนวหัวเข้านั่นแหละครับเนี่ยที่มีเรืออยู่นะครับที่
อ๋อไม่ไกลมากนะ อ๋อไม่ถึงโลเนี่ย
ฮะ
ไม่ถึงโลใช่ไหม
ไม่ไกลมาก
เออ ดีจัง ต้องการลูกมือไหม
<laughs>
<laughs> ค่าแรงฟรีไปเป็นหนักเรือเขาเฉยนี่แหละ <laughs> รอพี่เขาเล่นนะ
ครับ
ผมเมาเรือ
เรือใหญ่
<laughs> อืมผมแค่ไปยืนแป๊บเดียวก็จะไม่ไหวแล้วพี่ <laughs> เมาเรือเมาเรือ
ผมเรือ เรือเล็กที่ต้องขยัน ถ้าไม่ขยันนะผม
อืม อืม
มันได้ไม่เยอะแล้วพี่มันได้มามันก็ต้องลงทุนในแบบอวนเนี่ยสร้างหอนึงก็
อืม
ครึ่งหมื่น
หู
แค่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าฮะ
เอาของเงี้ย
ครับ
เฉพาะเนื้ออวนอย่างเดียวก็ สี่
4,000
ไม่รวมพวกเศษกากตะกัวที่ต้องใช้ทวงมันลงไปหน้าน้ำหน้าดิน
อ๋อต้องซื้อเพิ่มอีกเนาะ option
ใช่แต่ว่าเรามีอยู่
มันแบ่งไหมว่านี่ต้องดักปูดัก
แล้ว
กุ้งดัก ต้องแบ่งอีกเนาะ
ใช่ทีนี้มันมีอยู่แล้วผมก็เสกแค่ค่าเนื้ออวนเลย
อืม
แต่ตอนที่เริ่มใหม่เราครับ
อ่าหมดเยอะ แต่ก็คืออาชีพเราอะเนาะ
ครับแต่มันเป็นอาชีพเรา
อืม
ให้ผมไปทำงานว่างผมทำไม่ได้
<laughs>
ผมอยู่มาตั้งแต่ผมอยู่ป.4พ่อหัดออก
อืม
ไปทำผมเคยไปทำงานร้านฮะ
แรกๆเมาไหม เมาเรือไหมแรก
เมาพี่ ผมคนทะเลเองยังเมา
ๆอืม
แรกๆเรื่อง
ผมนั่งเรือไปเขาสักชั่วโมงนึงก็ไม่ไหวแล้วผมให้อาหารปลาตลอดแหละ
ผมเจอหมดแล้วทุกอย่างพี่มรสุมหน้าลมหนาวผมก็เจอมาหมด
เออ
พ่อเอาไป
อืม
มันเก่งอะ
เออจนแบบ ภูมิต้านทานมันเยอะเนาะ
ใช่อะ
อืม
ไปกันเก่งอะ
เออ
นี่กี่ปีแล้วนี่ผม30 ปีแล้ว
30 ปีแล้ว
ผมไปตั้งแต่ตอนผมอายุ14 3 14
ไปคนเดียวเลยเหรอตอนเนี้ย
ไปตอนนี้ผมไปคนเดียวครับเมื่อก่อนไปกับพ่อ
อืม อืม แต่ดีนะเพราะว่าเพื่อนเยอะไงมีอะไรก็โบกมือหากันนะ
ตอนเราเพื่อนทะเลเนี่ยผมออกไปเนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้มีผมลำเดียวนะเขาก็จอดไล่กันไปนี่ไปทั่วอ่าว
อ่า อ่า แต่เขาดีกับคนเรือเวลามีอะไรเขาช่วยกันดีนะ
ใช่ครับ
เออเอาเข้าฝั่งเข้าฝั่งก่อนค่อยว่ากัน
ใช่ คนทะเลเขาช่วย
<laughs> เอออย่างนี้แหละ ดีดีฮะมีเพื่อนไว้ดีกว่า ขอบคุณครับพี่
ครับ